นะพาทุกคนล่องเรือครับดูนักท่องเที่ยวนะครับ เมืองไทยนะบอกเลยว่าหลายครับประเด็น ที่วัดอรุณเนาะอ้อมกับว่าได้เข้าไป สวัสดีครับสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะกับออมเซโนคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้บอมกะจะได้เดินทางไปที่ อ่า สาทรนะพาทุกคนล่องเรือครับดูนักท่องเที่ยวนะครับ เมืองไทยนะสุดยอดจริงๆครับ <laughs> บอกเลยว่าบ้านบ่อมบ่มีครับแบบนี้ นี่คือเมืองไทยนะครับโอ้นักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวนะนั่งเรือเมืองไทยปะออมจะพาชมบรรยากาศเนาะ นี่ครับทุกคน นี่ก็ท่าเรือนะท่าช้างปะออมจะพาขึ้นชั้นบนเนาะ นักท่องเที่ยวขึ้นบนเลยนะ โอ้โหข้างบนบอกเลยว่าร้อนจริงๆนะ สุดยอดครับว้าว นี่คือบรรยากาศนะครับเมืองไทยเนาะ โอ้โห นี่ มาแล้วนะ ข้างหน้าบ้องก็จะเป็นอ่าวัดอารุณนะทุกคนแต่ฝั่งนี้จะเป็นอ่าบรมราชวังเนาะหรือว่าวัดพระแก้วครับ ลมก็จะแห้งจังหน่อยเด้อพี่น้อง พาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เป็นยังไงพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยบ่อ้อมบ้านเมืองบ่อ้อมบ่มีเด้อแบบนี้ นี่คือเมืองไทยเนาะ สุดยอดครับ นักท่องเที่ยว วันนี้นักท่องเที่ยวหลายก็หลายอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่งอ่านั่งอยู่ชั้นล่างเนาะ บ่อ้อมก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนพี่น้อง ลมแห้งแห้งครับ เป็นภาพที่สวยงามครับ วันนี้เป็นวันอ่าสำคัญนะวันวาฆบูชาบ่แม่นบ่พี่น้องนักท่องเที่ยวก็บ่หลายปานใดเด้อครับ วัดอรุณมีงานนะวันนี้ อรุณนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ มาเป็นครอบครัวเลย อ๋อพี่น้องบอกเลยว่าหลายคักบัดนี้ ที่วัดอรุณนะอ้อมก็บ่ได้เข้าไปพี่น้อง โอ้โหพี่น้องสุดยอดฝีมือคนไทยนะครับ เรือที่สวยมากนะน่าจะ ผลิตออกมาใหม่เลยนะครับทุกคนอ๋อผมเคยเห็นพี่น้องมา จะได้ทุกคนบรรยากาศวิวบรรยากาศเมืองของเมืองไทยครับสุดยอด เนี่ยได้ก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่างมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งครับลุงป้าน้าเนาะปู่แม่ยายอยู่บ้านบ่มาเจอคนที่บ่เคยมาเมืองไทยพี่น้อง อาจจะได้วิวเห็นวิวเห็นวิววิวทิวทัศน์บรรยากาศของเมืองไทยเนาะ มื่อนี้นักท่องเที่ยวก็ น่าจะไม่เยอะนะเพราะว่าถ่ายช่วงประมาณ บ่ายสามเนาะทุกคน ส่วนมากมองเห็นจะมีแต่ชาวต่างชาตินะที่ขึ้นมานั่ง บนเรือเนาะ คนไทยจะไม่ค่อยเห็นนะกำลังกำลังร้อนครับ
ค่ะเยาวราชไชน่าทาวน์ please stand by นะคะ stand by
ไซน่าทาวไซน่าทาว เยาวราช สุดยอดวิวบรรยากาศเมืองไทยนะครับผมโอ้โหอะไรจะเจริญขนาดนี้นะเมืองไทย ดูครับพี่น้องสองฝั่งเนาะริมน้ำฝั่งโน้นฝั่งนี้ดูครับทุกคน โอ้โหบอกเลยบอกได้เต็มปากว่า เมืองไทยเจริญขนาดนี้นะทุกคนแต่ว่าพี่น้องคนไทยเพิ่นยังบอกว่า ประเทศเพิ่งพัฒนานะโอ้โห ในสถานนี้ถ้าบอกว่าเจริญจะไม่กว่านี้เราทุกคน ดูฝั่งนี้ นะพี่น้องอ๋อสุดยอดครับ เนาะ ตึกสวยสดงดงามครับริมแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำแห่ง เงินและทองนะแม่น้ำเงินและแม่น้ำทองนะเนี้ย บอกเลยแบบนักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทย บ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ยครับนี่แหละคือเมืองไทยเนาะ ลมอาจจะแรงนะทุกคน ถึงแล้วทุกคนห้าง สวยที่สุดในเอเชียเนาะ ไอคอนสยามเมืองไทยนะครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาที่ห้างไอคอนสยามครับ พี่น้องวิวของเมืองไทยครับ นี่คือนักท่องเที่ยวนะรอขึ้นเรือพี่น้อง เมืองไทยมีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะ ไต้หวันนะครับ ช่วงนี้คนอาจจะไม่เยอะนะแต่ช่วงเย็นๆบอกเลยโอ้โหเต็มคาราเบลนะ นี่คือตึกอ่าไวออนไม่ค่อยรู้ชื่อนะใครรู้ก็ขอสามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนอันนี้คือแบบ สูงที่สุดในอ่าเมืองไทยนะครับตอนนี้นะ ที่ห้างไอคอนสยามครับนี่ครับพี่น้องชาวไทยบอกว่า ประเทศเพิ่นบ่เจริญครับเพิ่นบอกว่าเพิ่งพัฒนานะขนาดพัฒนานั้นได้เท่านี้เลยครับโอ้โหอะไรจะรัง อลังการขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวห้างไอคอนสยามนะครับปาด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  เยอะจริงๆนะครับเดินไปโน่นเข้าไปแล้วครับ ในส่วนนู้นก็จะไปพวกวัดอรุณวัดพระแก้วเนาะวัดโพครับ นี่ก็ว่าจะได้เดินทาง ไปที่อ่า อะไรนะทุกคน ท่าเรือสาทรนะอ้อมจะก็จะได้กลับแล้วทุกคนอันนี้ก็วิวบรรยากาศช่วงเย็นเนาะ ช่วงเวลาบ่ายสามโมงก็ให้ทุกคนได้ดู นี่คือวิวเมืองไทยจริงๆครับ เมืองที่แบบบอกว่าไม่เจริญนะครับพี่น้องไทยบอกว่าไม่เจริญแต่สำหรับอ้อมบอกโอ้โหนี่ไม่เจริญนะครับเขาบอกว่าเพิ่งพัฒนาดูครับเพิ่งพัฒนา บอกเลยพี่น้องบอส สวยงามอะไรปานนี้ทุกคน ว้าวทุกคนเบิ่งครับพี่น้อง ตรงสะพานมีรถไฟฟ้านำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เห็นเลยตรงภาษาจีนเสียบทิพย์นะทุกคน ต่อไปท่าเรือสาทรดูนะครับ เป็นภาพที่สวยนะ ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องป๊าดครับเมืองไทยสร้างได้ยังไงเนาะ อ่ะโอเคบอมจะได้เดินทางมาถึงอ่า ท่าเรือสาทรแล้วนะดูครับโอ้โหชาวต่างชาตินะ บอกเลยว่า สุดยอดนะครับเมืองไทย นักท่องเที่ยวแบบมากันไม่หยุดเลยนะครับ เป็นไงพี่น้อง ตอนนี้วันนี้ไม่ค่อยเยอะนะ โอเคนะทุกคนคลิปนี้กับอ้อมก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้เนาะ คลิปก็หาสาระอะไรไม่ได้นะ <laughs> ก็คลิปแบบเน้นในการอ่าท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวความอ่าความสวยความงามของ เมืองไทยนะทุกคน อ้อมก็อยาก ให้มาเบิ่งเนาะพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้คือแบบ สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อันนี้คือหลายจุดอันนี้วัดพระแก้วนะครับผม จะมีให้เลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะไปไหนไปไหนนะ อันนี้ก็คือทางอ่า บี เอส นะมาสะดวกแล้วก็เที่ยวง่ายเมืองไทยครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บอมเซโนเด้อบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยทางประเทศทั่วโลกครับอเมริกาเนาะ ก็สิ่งสำคัญสนับสนุนบอม บ่กดข้ามโฆษณาและกดติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอบอมที่บอมถ่าย นั่นก็คือกำลังใจให้บอมทำคลิปต่อไปเด้อกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี